เมื่อช่วงบ่ายวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม 2558 ที่ตึกนารีสโมสรภายในทำเนียบรัฐบาล ได้มีพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวประเทศเนปาล ในโครงการหัวใจไทยส่งไปเนปาลของรัฐบาลไทย โดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรัฐบาลรับเงินบริจาค โดยนายสุประสิน รีราฤทธิ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่และรองประธานสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสพร้อมทั้งตัวแทนแฟนคลับของสโมสรนำเงินที่แฟน BG ร่วมบริจาคจำนวน 51,000 บาท และเงินบริจาคของบริษัทในกลุ่มบริษัทบางกอกกลาสจำกัดมหาชน ร่วมสมทบอีก 50,000 บาท รวมเป็นเงิน 101,000 บาท และเสื้อยืดกระต่าย by BGFC เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มอีก 1,000 ตัว รวมมูลค่าบริจาคทั้งสิ้นเป็นเงิน 103,912 บาท โดยนายสุประสิน รีราฤทธิ์รองประธานได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลบางกอกกลาสที่ได้ร่วมกันบริจาคช่วยเหลือชาวเนปาลที่ประสบภัยอยู่ในขณะนี้อีกด้วย
ก็รู้สึกดีนะครับที่เราช่วยเหลือเพื่อนบ้านนะครับต้องถือว่าเป็นเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็เป็น สถานที่ที่เรียกว่าเป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับก็ในทางศาสนาก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับประเทศเนปาล วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแฟนบอลนะครับแล้วก็ หลายๆท่านนะครับที่ช่วยกันบริจาคในวันนี้นะครับก็ทำให้ เรามียอดสมทบกับรัฐบาลส่งเงินไปช่วยเหลือเนปาลนะครับยอดตอนนี้ก็หลายร้อยล้านบาทแล้วนะครับแต่ก็คงยังไม่หยุดเท่านี้ก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะครับพรุ่งนี้ก็คงจะต้องส่งมอบเสื้อนะครับอีกจำนวน 1,000 ตัวของบางกอกกลาสเนี่ยส่งไปที่ราบ 11 นะครับส่งไปให้ชาวเนปาลนะครับเขาได้ใช้กันก็ตอนนี้ผมคิดว่าก็ยังขาดแคลนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็อยากเชิญชวน ให้แฟนบอลนะครับบางกอกกลาสแล้วก็แฟนบอลชาวไทยทั้งหลายมาช่วยกัน ก็ต้องขอบพระคุณมากนะครับแฟนคลับที่มีส่วนร่วมนะครับแล้วเราก็รวมใจกันเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็มาจากในนามสโมสรนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ครับก็อย่างที่พวกเราทุกคนทราบดีนะครับว่า สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ประเทศเนปาลเนี่ยประสบปัญหาแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็หลายๆ ประเทศในโลกนะครับรวมถึงประเทศไทยเราก็ส่งร่วมใจกันส่งความช่วยเหลือไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่สโมสรบางกอก FC นี้ รับอาสาเป็นสื่อกลางในการนำเงินช่วยเหลือนี้ ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ประเทศเนปาลนะครับแล้วก็แถมยังเปิดโอกาสให้พวกเราแฟนบอลบางกอก FC นะครับได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยครับผมเป็นโครงการที่ ดีมากๆและ เราก็อยากให้สโมสรจัดโครงการที่ช่วยเหลือสังคมอย่างนี้ร่วมกันต่อไปครับ
ก็ฝากถึงนะคะ ฝากถึงแฟนคลับทุกคนนะคะ เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะนำเชียร์เยอะ ยังไงทุกคนที่ว่ามีส่วนร่วมในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ส่วนบุญส่วนกุศลไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ ไม่มากก็น้อย และตาม กิจกรรมในครั้งนี้ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ เพราะว่าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ทุกคนก็ได้มีส่วนร่วม แล้วก็ทางสโมสรก็นำโดยคุณสุภสินลีลาฤทธิ์นะคะรองประธานสโมสรของเราก็ได้รับมอบหมายให้มา มอบจำนวนเงินที่มาร่วมบริจาคในครั้งนี้ก็ทำตามภารกิจในครั้งนี้นะคะ ก็ฝากถึงทุกคนเนี่ยก็ขอให้ทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้ตลอดไปกิจกรรมของเราเนี่ยจะมีดำเนินการต่อไปเรื่อยๆสำหรับสโมสรของเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ